สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้ออากาศเช้าเช้าในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 68 จ้า เป็นจังไหนฟื้นกันไปจ้า เอาตั้งต้นใหม่เด้อพี่น้องค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วจ้ะ สงสัยอากาศหนาวจะผ่านไปแล้ว ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่น้อค่ะ ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอด ID Line QR Code นี่เด้อพี่น้อง อยู่ในคลิปนี่ล่ะ อยู่ต้นคลิป เป็น QR Code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาได้จ้า บ่ว่าจะสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน หรือฝันได้ตัวแดงจึ่งขึ่ง อย่าลืมแบ่งปันเป็นเด็ดขาดพี่น้อง สำหรับชมรมคนรักเลขเนาะ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้า สาวบ้านนามีตัวเลขของเลขลับๆสนามบิน เพิ่นฝากให้สาวบ้านนามานั่งเว้าเว่ๆเว่ๆเด้อค่ะ งวดนี้เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นรอเลขซองมาก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนเด้อจ้ะ เพิ่นก็ได้ส่งมาให้เบิ่ง เพิ่นว่าจับตาเด้อสาวบ้านนา ว่าซั่น หลักสิบหลักหน่วยบนแม่นแม่นเด้อ เดินดี 12 งวดติด ก็ถือว่าเป็นงวดแรกที่เพิ่นเอาหลักหน่วยหลักสิบมาเว้ามาฝากมาต้อนจ้ะ ทุกครั้งแล้วเพิ่นสิจับตะคู่ให้เนาะค่ะ เอาเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสถิติงวดก่อนก่อน หลุดคักพี่น้อง บัก 700 ค่ะ เอาบ่เป็นหยัง สู้ต่อค่ะ เอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า นี่เด้อพี่น้อง งวดเก่าค่ะ หลุดคักหลุดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ หลุดฮอดเลขวิ่ง ปกตินี่เลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดเด้จ้ะ แต่ว่างวดนี้หลุดคักหลุดแน่ เอาสู้ต่อพี่น้อง อันนี้คือสถิติงวดเก่าเด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขหลักสิบเพิ่นนี่ 5 กับ 1 นี่ ข้างล่าง นี่ เพิ่นส่งมาล่ะ ให้สาวบ้านนาเว้าเลยเด้อครับ ว่าซั่น บ่ค่อยชัดปานใดจ้ะ แต่ว่าสาวบ้านนาหลักสิบหลักหน่วยจับมาได้เก้าชุด มันเข้า 12 งวดติด คือเพิ่นสิจับให้น้อยหางเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าสิเอาแบบเต็มเลยคือเก้าชุดพี่น้องค่ะ แต่เพิ่นจับให้แค่สี่หางเด้อค่ะ จั่งใดกะ ถ้าแม่นผู้ใดอยากได้เก้าชุด ชุดเต็มกะลองไปจับเบิ่ง เดินดี 12 งวดติดจ้ะ กะสิบ่ค่อยชัดแน่จักหน่อย เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนใส่กระดาษให้อีกรอบหนึ่งพี่น้อง เนี่ยค่ะ เลขเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภา 68 10 เนาะค่ะ 10 บนมี 0 มี 7 มี 8 10 ล่างมี 4 มี 8 มี 9 จ้ะ แต่ว่าเพิ่นให้วิ่งบนเด้อพี่น้อง วิ่งบน 8 กับ 4 จ้า จับคู่ให้04 7 78 88 08มัก88เลขเบิ่นอีกดีนี่3ตัวบน504และ978จ้า สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ วิ่งไปที่3กับ5เด้อค่ะ จับให้39 59 37 57แค่นั้นพี่น้อง จ้ะเลขกะจะมีประมาณนี้ กะเปิ้นเขียนใส่กระดาษบ่ค่อยชัดปานใดค่ะเป็นปากกาเนาะเดี๋ยวสาวนาสิทวนให้ฟังอีกเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนพี่น้อง ตามนี้จ้ะเขียนให้แล้วเด้อค่ะ ในงวดวันที่16 กุมภาพันธ์68เลขลับๆสนามบิน เลขหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะบนเด้อพี่น้องชุดบน เพิ่นว่าหลักสิบหลักหน่วยชุดนี้นี่เดินดี12งวดติด ให้จับเอามันจะได้9คู่เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นสิบ่จับให้หลายหางเพราะว่า เพิ่นว่ามันหลายตัวเพิ่นตัดให้แค่4คู่ถ้าผู้ใดชอบชุดเต็มจับเอาเลยค่ะนี่ล่ะหลักสิบบนมี0มี7มี8หลักหน่วยบนมี4มี8มี9เพิ่นให้วิ่งบนเด้อค่ะพี่น้อง4กับ8จ้า สำหรับจับคู่ให้มี04 08 78และ88เด้อค่ะ3ตัว504 978อุ้ยเลขเลี้ยงนี่พี่น้อง879ก็ได้978เลขมันจะออกแปลกๆเด้อคือจังบักเก็ตลอยว่างั้นเพราะว่างวดนี้เลขออกวันอาทิตย์ ลองเบิ่งพี่น้อง7 978กันมัก สำหรับเลขล่างวิ่งไปที่3กับ5เด้อพี่น้องค่ะจับคู่ให้มี3 3 9 5 9 3 7 5 7จ้ะ อู้หาเก้านี่ไปตรงกับเลขออีก จัดไว้เบิ่งพี่น้องบ่แน่เนาะค่ะ เอาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเดี๋ยวจะ เปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งพร้อมพี่น้อง ฟังให้จบเด้อค่ะ เนี่ยจ้ะ งวดว่างหันหลุดคักหลุดแน่พี่น้องปกติแล้วเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดปานนี้เด้ค่ะ เอาก็ถือว่าเลขออกแปลกๆหลุดทุกเซียนทุกอาจารย์คือกันบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องค่ะสูตรหวยคำนวณค่ะ เพิ่นก็อยากให้ได้ให้เลขให้น้อยที่สุดล่ะพี่น้องเพิ่นอยากให้ประหยัดต้นทุนเนาะค่ะแต่ว่า ก็ตัดบ่ได้บางตัว จ้ะ ก็ถือว่าน้อยหางค่ะบน4หางล่าง4หางแต่ว่าเลข มันมีเบิ่นพร้อมกับ88มันบ่ได้กลับจ้ะ ซื้อล่างเป็นล่างซื้อบนเป็นบนโลดพี่น้องคันมีดวงซื้อจังไดก็ถึกดอกค่ะ มันก็สิได้ประหยัดต้นทุนอีกเนาะ เอาเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเด้อค่ะเลขลับๆสนามบินเลขติดหลักสิบหลักหน่วยบนเข้ามาแล้ว12งวดเพิ่นไลน์บอกเพิ่นก็เลยนำมาฝากมาตอนลองเบิ่งจ้ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน SID Line QR Code อยู่ต้นคลิปจ้า สาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มเด้อค่ะบ่ปักลิงก์เว็บการพนันเป็นเด็ดขาดจ้ะมีช่องทางเดียวคือช่องทาง YouTube ค่ะไลน์กลุ่มก็จะมีเฉพาะเพื่อนบ้านอีกเนาะค่ะจะเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เซียนบุรีรัมย์ สาวบ้านนาก็จะมีแต่รัฐบาลไทยเนาะค่ะช่องทาง YouTube นะคะ มิจฉาชีพหลายพี่น้องก็ใส่สติในเด้อค่ะ เพราะว่าเงินทองเก่าของหายากเนาะส่วนสิได้มาแต่ละบาทแก่งต้มตุนหลอกลวงก็หลายค่ะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ อันใดที่ได้มาง่ายๆ หรือได้มาฟรีบ่มีในโลกดอกพี่น้อง อย่าสะโอนเงินให้เขาก่อนเป็นเด็ดขาดค่ะ เพราะว่า รอบๆตัวสาวบ้านนาก็เห็นหลายคนแล้วจ้ะเป็นเว้าสู่ฟังก็เตือนสติกันเนาะจ้ะ ค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ใส่สตินำค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปละจ้ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง